กำลังมานะครับ รถเร็วหนึ่งหนึ่งสอง เด่นชัยกรุงเทพ ตอนนี้ขบวนรถเร็ว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รถเพิ่งผ่านสถานีดงมะกุมานะครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสถานะขบวนรถ ล่าช้าห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ นู่นนะฮะกำลังมาหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพ จอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่ทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยา บางปะอินเชียงรากรังสิต ดอนเมือง หลักสี่บางเขน นิคมรถไฟกมสิบเอ็ด ชุมทางบางซื่อสามเสน ไปที่สุดที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้รถด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพเชียงใหม่ รถเพิ่งผ่านสถานีเดิมมะกอกมานะครับ รถล่าช้าแค่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งก็กำลังจี้ตูดมานะครับ รถจะมาจอดอีกทีที่หนองโพนครสวรรค์ปากน้ำโพทับกิจแล้วก็มาจอดที่ชุมแสงนะครับ ข่าวลังเลยนะครับเพราะว่าด่วนพิเศษที่เจ็ดเพิ่งผ่านเดินมะกอกมา แล้วก็จะมาผ่านเขาทองเขาทองนะครับ ผ่านเขาทองเสร็จแล้วจะมาผ่านนครจะมาจอดอีกทีนึงที่นครสวรรค์ <coughs> ตอนนี้หนึ่งหนึ่งเพิ่ง ผ่านดงมะกุมานะครับ ล่าช้าห้าสิบเจ็ดนาทีอ่ะ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งสองสถานะขบวนรถตามเวลานะครับ รถจะออกตอนเที่ยงสามนาที รถเร็วของใครหลายๆคนนะครับ หนึ่งในนั้นคือผม น่าจะไปเจอด่วนพิเศษที่เจ็ดแถวแถวบึงบรเพชรไม่กระป่าน้ำโพนะครับ ลุงรีบข้ามมาเลยครับ น่าจะล้อหลีกกระโดดพิเศษที่เจ็ดนะครับซึ่งทำให้รถเสียเวลาเพิ่มขึ้นจากกำหนดเวลาเดิม ตอนนี้ตามเวลานะครับแต่พอออกชุมแสงไปแล้วเราอาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นจากกำหนดเวลาเดิม อาจจะสักประมาณสิบนาทีนะครับไม่ก็ยี่สิบนาทีเลย เพราะว่าตอนนี้ด่วนพิเศษที่เจ็ดเพิ่งผ่านเนินมะกอกมา แล้วก็จะผ่านเขาทองแล้วมาจอดทีมที่นครสวรรค์ น้าต้อมทางขบวนนะครับ เรียกว่าอัลสตอมก็ได้นะครับไม่ผิดอะไร ผมเขาเรียกว่า ระวังรถไฟนะครับ อัลสตอมทางขบวนนะครับ อัลสตอม ซี หนึ่งห้าสามทางขบวนนะครับ น่าจะเป็นสีใหม่นะครับ โอเคสีใหม่นะครับสีใหม่ เด่นชัยกรุงเทพนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มาจากลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
ผู้คนเยอะมาก ผู้คนจะเต็มทุกที่นั่งเลยนะครับ
กับรถจากในชานชาลาที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวล่องวันที่หนึ่งหนึ่งสอง เราขบวนการจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ มีผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
หนึ่งหนึ่งสองนะครับเด่นชัยกรุงเทพ ป้ายนะครับเด่นชัยกรุงเทพนะฮะ
ปัจจุบันนี้ออกจากสถานีชุมแสงในเวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีครับ
ถ้ารถล้อหลีกไม่ไหวรถอาจจะออกเลยนะครับ ล้อหลีกกับรถด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพเชียงใหม่ สองขบวนนี้จะมาเจอประจำอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่หนึ่งหนึ่งจะล่าช้าเยอะมาก ตอนนี้รถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งน่าจะออกจากสถานีรถไฟ หนองโพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สถานะขบวนรถน่าจะล่าช้าห้าสิบเจ็ดนาที นี่นะครับผู้คน อย่าขึ้นอย่าขึ้นไปอยู่นะ ขึ้นเดินผ่านนะแต่กลัวพนักงานด่าแล้วครับ พนักงานบนรถไฟอ่ะเขาด่า เพราะว่าเราไม่มีตั๋ว นี่นะครับผู้คนเยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวผมลองเดินผ่านดีกว่า นี่นะครับผู้คน ขึ้นได้ครับขึ้นได้ นี่นะครับขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้ ถ้าใครจะขึ้นนะครับ นี่นะครับผู้คน ผู้คนนะครับ พาไปดูข้างบนแล้วนะครับ <laughs> อายนะครับอายตำรวจอยู่ด้วย นี่นะครับหนึ่งหนึ่งสองผู้คนจะขึ้นเยอะเป็นพิเศษหน่อย แล้วแต่ว่าบางวันก็จะขึ้นเยอะบางวันก็จะขึ้นน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่คนจะขึ้นเยอะมาก ถ้ารอรีดด่วนพิเศษที่เจ็ดไม่ไหวน่าจะออกเลย ออกตามเวลาก็คือเที่ยงสามนะครับ ตอนนี้ด่วนพิเศษที่เจ็ดน่าจะผ่านเขาทองมาแล้ว รถจะมาจอดทีนึงที่นครสวรรค์นะครับ ด่วนพิเศษที่เจ็ดจอดนครสวรรค์เสร็จแล้วรถจะไปจอดทีนึงที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูน ไปที่สุดที่เชียงใหม่นะครับ ในสายเหนือถามว่าตั้งแต่สถานี พิษณุโลกไล่ไปจนถึงเชียงใหม่เนี่ย มีขบวนไหนไหมครับที่ จอดทุกสถานีมีครับ มีขบวน รถท้องถิ่นสี่ศูนย์เจ็ด และสี่ศูนย์แปดนะครับที่จอด ทุกสถานีเลย ตั้งแต่นครสวรรค์ไล่ไปจนถึง เชียงใหม่รถจะจอดทุกสถานีนะครับ ทุกสถานีเลยอ่ะ นี่นะครับ รถนั่งชั้นสองพัดลม จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันก็คล้ายๆชั้นสามนั่นแหละครับแต่แค่เปลี่ยนเหมือนเป็นเบาะรถกระบะเท่านั้นเอง อย่างชั้นสามมันจะแบบที่นั่งใช่ไหมครับ อ่า นี่นะฮะสามครึ่งสอง หายากมาก แต่ก่อนรถเร็ว หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะพ่วงมาแบบนี้อยู่แล้ว และไม่มีคันนี้นะครับ แต่ก่อนจะมีแค่หกคัน อ่า แต่ทีนี้ก็เสริมเข้ามานะครับอ่า เข้าใจแจ่มแจ้งเลยนะฮะ ถ้ารอลีกด่วนพิเศษที่เจ็ดไม่ไหวก็ต้องออก เพราะถ้ารอนานเนี่ยจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นแน่นอน อาจจะประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้นะครับ อ่า จุกมากเลยเพิ่งไปวัดมาไปกินของ และเพิ่งกลับจากวัดมานะครับ ถ้าผมยังอยู่วัดนะบอกเลยผมถ่ายไม่ทันแน่นอน ผมถึงขออนุญาตกลับมาก่อน เดินขึ้นไปดูได้ครับไม่ผิดอะไร <laughs> ผมพาขึ้นไปดูเลยนะ <laughs> เดินได้แค่แป๊บเดียวครับ แม่ ถ้ามีตั๋วอยู่ในมือนะผมสามารถไปหาที่นั่งได้เลย แป๊บนึงนะครับ ไปต่อครับ ระหว่างที่รถจอดล้อหลีรถด่วนพิเศษที่เจ็ด กรุงเทพเชียงใหม่ รถเที่ยวนี้นะครับจะเป็นเที่ยวแรกของสายเหนือที่ไปเชียงใหม่ ขออภัยครับไม่ใช่เที่ยวแรกนะครับจะเป็นเที่ยวที่สองเพราะว่ารถท้องถิ่นสี่ศูนย์เจ็ดนครสวรรค์เชียงใหม่เนี่ยจะไปเชียงใหม่ขบวนแรก และก็ตามมาด้วยรถด่วนพิเศษที่เจ็ด ตามมาด้วยรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้า เก้า หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง อ่าที่จะไปเชียงใหม่นะครับ ไล่ไปนะครับ ถ้ารออีกไม่ไหวรถก็อาจออกนะครับ น่าจะไปเจอกันที่คลองปรากฏไม่กระทับกิจ สองขบวนนี้จะเจอกันบ่อยอยู่แล้ว ขึ้นไปดูได้ครับขึ้นไปดูได้แต่ผมขอขึ้นไปครั้งเดียวพอ ถ้ามีอารมณ์ผมขึ้นไปอีก นี่นะฮะชั้นสาม ชั้นที่ผมนั่งบ่อยที่สุดในชีวิต ทั้งชีวิตผมนั่งชั้นสามบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่นะครับอย่างอันเนี้ยเก่า อย่างเบาะสีน้ำเงินจะเป็นใหม่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารรอผู้โดยสารรถเร็วเที่ยวครึ่ง คนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งล่าช้านะครับ
เราส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเด่นชัย
รถเพิ่งออกจากหนองโพมานะครับ
เที่ยวเวลา สิบสองนาฬิกาแปดนาที
สถานะขบวนรถล่าช้าห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ทีนี้ล่าช้ากำหนดเวลาเดิม คาดว่าจะถึงสถานีในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ โปรดทราบผู้โดยสารรอผู้โดยสารรถเร็วเที่ยวครึ่ง
ผมขอคาดการณ์นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งน่าจะมาถึงตอนบ่ายโมงครับ
คนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเด่นชัย
คาดการณ์ไว้เลย
เที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาแปดนาที
ฟังประกาศด้วยนะฮะ
ทีนี้ล่าช้ากำหนดเวลาเดิมคาดว่าจะถึงสถานีชุมแสงในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ
เขาบอกว่าเที่ยงห้าสิบนะครับรถน่าจะมาถึงแต่สำหรับผมผมขอคาดการณ์นะครับว่า หนึ่งหนึ่งจะมาถึงชุมแสงเวลาบ่ายโมงตรง สิบนาทีนะครับ ก็มีคนถ่ายรูปนะครับ <laughs> ถ้ารอไม่ไหวแล้วก็อาจออกเลย อาจจะถ่ายนานนิดนะครับตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วที่อัดคลิป ก็ให้ดูบรรยากาศผู้คนด้วยนะครับอ่า อาจจะถ่ายได้บ่อยนะครับแบบนี้ อาจจะถ่ายแค่หนึ่งหรือสามนาทีก็ได้นะครับประมาณนั้น ขอแจ้งตรงนี้นะครับว่า เมื่อคืนหลายคนยังไม่เข้าใจ ขบวนประจำช่องของผมเนี่ยจะมีตั้งแต่ขบวนนี้เลย หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เจ็ด สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปด และที่เพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งขบวนก็คือ รถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนเก้า กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ที่จะเพิ่มมาอีกหนึ่งขบวนเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดขบวนนี้คือขบวนหลักของช่องผมนะครับ ถามว่าขบวนเก้าจะถ่ายบ่อยไหม ตอบชัดๆตรงนี้นะครับว่าถ่ายไม่บ่อยครับ เพราะอะไรล่ะเพราะหนึ่งโรงเรียนจะเปิดแล้วและอีกอย่างกว่าที่รถจะมาก็ห้าทุ่มเพราะว่ารถเสียเวลามา เสียเวลาประมาณยี่สิบสองนาทีไม่ก็ยี่สิบนาทีแล้ว ตั้งแต่กรุงเทพถึงลพบุรีมาเนี่ยตามเวลานะครับแต่พอออกจากลพบุรีมาเท่านั้นแหละรถเสียเวลาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เดี๋ยวหกนาทีเดี๋ยวสิบนาทีบ้าง ก็น่าจะเป็นผลของรถไฟรางคู่ด้วยช่วงลพบุรีปากน้ำโพทำให้รถเสียเวลาเพิ่มจากกำหนดเวลาเดิมถ้าผมพอผมผมหยุดอัดคลิปนะครับ เมื่อยมือ ขอพักมือก่อนนะครับ